สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5 เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
แสงดาวบนท้องฟ้าได้มาจากทักษะวิญญาณที่ 7 ของซูเซียวหยาน มันคือเขตแดนท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวพร่างพราย ทันทีที่เขตแดนถูกสร้างขึ้น ดาวทั้งหมด 108 ดวงก็ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้ายามค่ำคืน ก่อนที่ดวงดาวทั้งหมดจะมอดไหม้ แสงเทพดวงดาวราสามารถใช้ได้อย่างต่อเนื่อง แต่ละครั้งที่มันถูกปล่อยออกมา มันจะส่งผลให้ดาวดวงหนึ่งหมดไป กล่าวอีกนัยหนึ่งซูเซียวหยานสามารถใช้ทักษะแสงเทพดวงดาราได้ทั้งหมด 108 ครั้ง ก่อนที่เธอจะหมดความพยายามทั้งหมด 108 ครั้ง มันคงเป็นไปไม่ได้เลยที่จะมีใครมาทำร้ายเธอได้ โดยอาศัยการเสริมพลังของเขตแดนของเธอ นอกเหนือจากทักษะวิญญาณที่ 3 ของเธอ แสงดาวที่พร่างพรายและทักษะวิญญาณที่ 5 ของเธอ แสงแห่งเทพดวงดาวรา เธอสามารถควบคุมการต่อสู้ทั้งหมดได้ แม้ว่าในขณะนี้มีเพียงหยวนเอินเย่ฮวยในสนามรบนอกเหนือจากตัวเธอเอง แต่เธอก็กล้าหาญเป็นครั้งแรกที่เขตแดนของซูเซียวหยานแสดงความสามารถในการควบคุมสูงสุดของเธอต่อผู้คนในโลก เอาชนะเธอทุกวิถีทาง ความคิดนี้เกิดขึ้นในใจของโม่ซือหงในขณะนี้ หญิงสาวประเภทควบคุมน่ากลัวอย่างแท้จริง เขาสามารถเข้าใจได้ว่า ความสามารถในการควบคุมของคู่ต่อสู้นั้นทรงพลังเพียงใด เพราะเขาเองก็เป็นวิญญาจารย์ประเภทควบคุมเช่นกัน ความสามารถในการควบคุมที่ทรงพลังเช่นนี้ ไม่เคยมีมาก่อน เขาต้องกำจัดคู่ต่อสู้ให้เร็วที่สุดมิฉะนั้น พวกเขาจะตกที่นั่งลำบากในการต่อสู้ครั้งนี้ เขาสวมชุดเกราะต่อสู้ทันที และปลดปล่อยเขตแดนเกราะต่อสู้ของเขาโดยไม่ลังเลแม้แต่น้อย ได้ยินเสียงจังหวะที่ไพเราะลึกซึ้งดังก้องไปทั่วทั้งฉาก จนทำให้ทุกอย่างในฐานทัพที่กว้างขวางช้าลง จังหวะอันไพเราะที่สร้างโดยเขตแดนไม่สามารถทำลายได้ด้วยวิธีใดๆ ไม่สามารถหยุดได้แม้ว่าโม่ซือหงจะอยู่ภายใต้การควบคุมของบุคคลอื่นในขณะเดียวกันพรหมยุทธ์กู่ฉิงโม่ซือหงก็ระเบิดออกมา นิ้วของเขาดึงสายของกู่ฉินอย่างต่อเนื่อง แล้วรอกคลื่นเสียงระเบิดออกมา และทำให้แสงดาวแตกเป็นเสี่ยงๆด้วยการเสริมของชุดเกราะต่อสู้ของเขา แสงดาวที่ยิงลงมาใส่คู่สามีภรรยาในระยะไกล ก็ถูกต่อต้านเช่นกัน เขาพยายามที่จะสร้างโอกาสให้กับคู่สามีภรรยานั้น เขาจะเอาชนะยวนเอินเย่ฮุยหรือซูเซียวหยานจากฝ่ายตรงข้าม พรหมยุทธ์มังกรพยองได้ยืนขึ้นแล้ว เขารู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาก่อนหน้านี้ ดังนั้นเขาจึงพุ่งเข้าหาซูเซียวหยานอีกครั้ง โดยไม่ลังเลแม้แต่น้อย คราวนี้ เขาปลดปล่อยชุดเกราะต่อสู้ของเขาและเดินไปหาซูเซียวหยานในพริบตา ด้วยความเร็วที่เร็วกว่าเมื่อก่อนมาก หอคอยป้องกันของฐานทัพยิงลำแสงอีกลำหนึ่งไปยังพรหมยุทธ์มังกรพยอง ในขณะที่การควบคุมของพรหมยุทธ์ปีศาจกูฉิน ส่งผลกระทบต่อซูเซียวหยานจนทำให้การเพิ่มไม้เท้าแสงดาวของเธอช้าลง พรหมยุทธ์มังกรพยองหนานกงยี่มีความสุขมาก แม้ว่าความสามารถของวิญญาจารย์ประเภทควบคุมจะทรงพลังมาก แต่วิญญาจารย์เองก็บอบบางมาก หากเขาสามารถโจมตีเธอได้ การต่อสู้ของซูเซลหยานก็จะสิ้นสุดลง การแสดงออกของซูเซลหยาน เผยให้เห็นว่าเธออยู่ในความกลัวหนานกงเย่เดินหน้าโจมตีอย่างดุเดือดโดยไม่ลังเล ต่อมาเขาเฝ้าดูซูเซลหยานส่ายหัวของเธอเบาๆ ความหงุดหงิดปรากฏให้เห็นบนใบหน้าที่มีเสน่ห์อย่างอื่นของเธอ เธอหงุดหงิดเพราะเธอกำลังจะแพ้หนานกงยี่ครุ่นคิดในช่วงเวลาต่อมา เขามีสีหน้าเยือกเย็นบนใบหน้า เป็นเพราะเขาสามารถเห็นได้อย่างชัดเจนว่า เงาของซูเซลหยานส่องแสงระยิบระยับด้วยเงาที่ทับซ้อนกัน เธอเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วและห่างออกไปในวินาทีต่อมา อะไร นั่นคือเทคนิคลับของสำนักถัง การเคลื่อนที่ดุจเงาพราย จากนั้นเขาเฝ้าดูขณะที่ซูเซลหยาน แตกออกเป็นรอยยิ้มที่คุ้นเคย ซึ่งเป็นรอยยิ้มเดียวกันกับก่อนหน้านี้ รอยยิ้มของซูเซลหยานเต็มไปด้วยความเย้ยหยัน เมื่อเขาเห็นรอยยิ้มของเธอ เกิดอะไรขึ้น จากนั้นลำแสงก็ลงมาจากท้องฟ้าอีกครั้งคราวนี้ มันไม่ได้มุ่งเป้าไปที่หนานกงยี่ หรือพรหมยุทธ์กู่ฉิน แต่อยู่ที่อีกด้านหนึ่ง พรหมยุทธ์กู่ฉินตอบสนองเช่นเดียวกับที่ดาบจักรพรรดิและดาบเทพเจ้าทำการเคลื่อนไหวพร้อมกัน ราชทินานามพรหมยุทธ์ทั้งสองไม่ได้พยายามต้านทานแสงดาวที่ยิงลงมาจากท้องฟ้า จิตใจของพวกเขาเชื่อมโยงกันทางกระแสจิต ดาบจักรพรรดิและดาบเทพเจ้า ชี้ไปข้างหน้าพร้อมกัน แสงสีน้ำเงินที่ส่องประกายและอีกสีที่เป็นสีเหลืองพุ่งออกมา และเริ่มหลอมรวมเข้าด้วยกันในทันที ในขณะนั้นพวกเขารู้สึกราวกับว่า พวกเขาได้อยู่เหนือโลกใบเล็ก พลังวิญญาณของพวกเขาสร้างเสียงฮัมที่แปลกประหลาด ทั้งตัวของพรหมยุทธ์ดาบจักรพรรดิหลงเทียนอูบานสะพรั่งด้วยความแวววาวที่โดดเด่น ขณะที่ร่างของเขาสวมชุดเกราะต่อสู้ระดับสามคำ เขาบรรลุร่างสูงสุดในทันที ภาพลวงตาของจักรพรรดิปรากฏขึ้นด้านหลังของเขา และรัศมีของเชื้อสายของจักรพรรดิก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง ส่วนที่น่าเหลือเชื่อก็คือ จักรพรรดิก็เปล่งรัศมีที่ทรงพลังอย่างหาที่เปรียบไม่ได้เช่นกัน รัศมีหลอมรวมเข้ากับร่างกายของหลงเทียนอูอย่างสมบูรณ์ ลำแสงเปล่งประกายพุ่งออกมาจากหน้าผากของเขา ขึ้นไปบนท้องฟ้า แสงสีฟ้าที่ใสราวคริสตัลได้เปลี่ยนท้องฟ้าเป็นสีฟ้าพร้อมกับแสงอาทิตย์ที่ส่องประกายอยู่เหนือศีรษะของเขา ก่อนที่มันจะกลายเป็นรัศมีที่สว่างไสวและชอบธรรม พรหมยุทธ์ดาบเทพเจ้าซูเหมิงจุนถูกปกคลุมไปด้วยรัศมีสีเหลือง คล้ายกับเทพธิดาที่ลงมาจากสวรรค์ เธอสวมชุดเกราะต่อสู้ระดับสามคำ ในทำนองเดียวกันและอยู่ในฟอร์มสูงสุด ผู้หญิงคนหนึ่งสวมชุดพระราชวัง และล้อมรอบด้วยเมฆอมตะ ปรากฏอยู่ข้างหลังเธออย่างคลุมเครือ เสน่ห์ที่เหมือนเทพธิดาของเธอก่อตัวขึ้นตามธรรมชาติ เมื่อรัศมีสีเหลืองกลายเป็นสีทองใส ดาบจักรพรรดิและดาบเทพเจ้าหลอมรวมกันเป็นหนึ่งเดียว และระเบิดออกมาด้วยรัศมีที่ทรงพลังอย่างน่าเกรงขาม เมื่อจักรพรรดิและเทพธิดาจับมือกัน ทุกสิ่งรอบตัวก็บิดเบี้ยวทันที รัศมีอันน่าสะพรึงกลัวถูกปลดปล่อยออกมา จนถึงจุดสูงสุดทันที ดาบทั้งสองผสานเข้าด้วยกัน และเปลี่ยนเป็นดาบยักษ์สีน้ำเงินสีทอง มันสะท้อนประกายเจิดจรัสไปรอบๆ มันคือทักษะการหลอมรวมวิญญาณยุทธการต่อสู้ของพวกเขา มันคือดาบเทพเจ้าจักรพรรดิเทียนอูเหมิงจุน เนื่องจากประสบการณ์การต่อสู้อันโชกโชนของพวกเขา พวกเขารู้สึกว่าอาจพลิกสถานการณ์ได้ ราชทินานามพรหมยุทธ์สองคนนี้ ตัดสินใจที่จะปลดปล่อยทักษะการหลอมรวมวิญญาณยุทธการต่อสู้ของพวกเขาทันที พวกเขาต้องการคว้าโอกาสในการกวาดล้างสนามรบและเอาชนะทีมตรงข้ามของหยวนเอินเย่ฮุย ไม่ว่าความสามารถในการควบคุมของซูเซลหยานจะทรงพลังเพียงใด เธอก็ยังคงเป็นเพียงวิญญาจารย์ประเภทควบคุม มันจะง่ายกว่ามากที่จะสรุปการต่อสู้เมื่อเธอถูกทิ้งให้อยู่ตามลำพัง เมื่อดาบพระเจ้าจักรพรรดิแทนอูเหมิงจุนถูกปลดปล่อยแม้แต่ผู้คนเช่นพรหมยุทธ์ทะเลไร้ขอบเขตและพรหมยุทธ์ข้ามฟ้า ก็ต้องหลีกเลี่ยงความเฉียบคมและการโจมตีโต้กลับจากด้านข้าง ขณะที่เธอเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ที่ทรงพลัง ชุดเกราะต่อสู้ชิ้นต่อชิ้น ก็ปกคลุมร่างของหยวนเอินเย่ฮุยปัจจุบัน มีเพียงซูลี่จือเท่านั้น ที่มีชุดเกราะต่อสู้ระดับสี่คำครบชุด ท่ามกลางเจ็ดประหลาดแห่งซือไหลเคอร์ หยวนเอินเย่ฮุยยังไม่ได้ครบชุด แต่ทว่าเสื้อเกราะและกระโปรงต่อสู้ของเธอเสร็จสมบูรณ์แล้ว เธอมีหมวกนิรภัยด้วยในความเป็นจริง เกราะแขนทั้งสองข้างของเธอถูกสร้างขึ้น เหลือเพียงชุดเกราะต่อสู้สำหรับขาของเธอ แต่ทว่าชุดเกราะต่อสู้ระดับสี่คำของเธอยังไม่สมบูรณ์ ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ เธอสามารถต้านทานดาบเทพเจ้าจักรพรรดิเทียนอู่เหมิงจุนได้อย่างแท้จริงหรือไม่ คำตอบนั้นชัดเจน แต่ในช่วงเวลานี้เองที่ดาวอีกดวงหนึ่งมอดไหม้บนท้องฟ้าและกลายเป็นลำแสงที่พุ่งทะลุมาจากท้องฟ้า ดาบยักษ์สีน้ำเงินทองอยู่ห่างจากใบหน้าของหยวนเอินเย่ฮุยเพียงไม่กี่ก้าว หยวนเอินเย่ฮุยรู้สึกถึงรัศมีที่น่าสะพรึงกลัวที่แช่แข็งสายเลือดของเธอ แม้ว่าเธอจะมีฐานการฝึกฝนที่น่าสะพรึงกลัวและการป้องกันของชุดเกราะต่อสู้ระดับสี่คำของเธอ ในขณะเดียวกันซือหมาจินฉีก็มาถึงในที่สุด เขาเพิ่งก้าวเข้าไปในฐาน พร้อมกับชุดเกราะต่อสู้ของเขาเมื่อเขาเห็นดาบเทพเจ้าจักรพรรดิเทียนอู่เหมิงจุนโจมตีหยวนเอินเย่ฮุย ระบบการเคลื่อนย้ายของสนามรบเทพสงครามได้เปิดใช้งานแล้ว มันจะเคลื่อนย้ายหยวนเอินเย่ฮุยออกจากสนามรบทันที ที่สัมผัสได้ว่าเธออ่อนแอเกินกว่าจะต้านทานการต่อสู้ได้ เพื่อให้แน่ใจว่าเธอถูกนำออก เพื่อป้องกันการสัมผัสที่คุกคามชีวิตถึงกระนั้นในขณะนี้ แสงดาวได้ลงมาจากท้องฟ้า และตกลงบนผู้ควบคุมดาบเทพเจ้าจักรพรรดิเทียนอู่เหมิงจูนที่ล้อมรวมอย่างสมบูรณ์ ซึ่งได้เปลี่ยนเป็นเงาแสง แสงสีน้ำเงินสีทองเปลี่ยนไปอย่างกระทันหัน เปลี่ยนจากสีน้ำเงินสีทองเดิมเป็นสีทอง เงาแสงได้เปลี่ยนจากฐานะภาพลวงตา เป็นรูปแบบที่จับต้องได้ และเผยให้เห็นสีหน้างุนงงของพรหมายุทธดาบจักรพรรดิ หยวนเอินเย่ฮุยจะพลาดโอกาสนี้ไปได้อย่างไร ชุดเกราะต่อสู้ที่สวมอยู่บนร่างกายของเธอดูเหมือนจะมีชีวิตขึ้นมา แสงสีเหลืองที่ลึกของมันแปลงเป็นตัวตนที่เหมือนหนองน้ำมือขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นจากอากาศเบาบาง มันคือทักษะมือยักษ์ได้ยินเสียงกราวที่คมชัด ดาบเทพเจ้าอยู่ในมือของเธอแล้ว เธออาศัยความยืดหยุ่นของชุดเกราะต่อสู้ระดับสี่คำของเธอ เพื่อต้านทานความคมด้วยกำลัง ซูเหมิงจุนรู้สึกราวกับว่าดาบของเธอจุ่มลงในเบ้าหล่อทองแดง เธอยังไม่บรรลุระดับอัครพรหมยุทธ์ซึ่งตัดสินโดยฐานการฝึกฝนของเธอหยวนเอินเย่ฮุย จะเป็นคู่ต่อสู้ที่สมน้ำสมเนื้อของเธอ ในการต่อสู้แบบตัวต่อตัวได้อย่างไร จากนั้น เธอเฝ้าดูร่างขนาดมหึมาของหยวนเอินเย่ฮุย ที่พุ่งเข้ามาหาเธอราวกับว่าหยวนเอินพยายามจะบดขยี้เธอ ไม่นะ ความคิดนี้แวบเข้ามาในหัวของซูเหมิงจุน ขณะที่เธอปล่อยมือจากดาบเทพเจ้า เธอไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องปล่อยวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเธอ ในช่วงเวลาที่สำคัญนี้ เพื่อให้ดาบเทพเจ้าของเธอกระจายไปในอากาศ ในเวลาเดียวกัน เธอสะบัดเท้าอย่างรวดเร็ว ซึ่งทำให้เธอล้มลงทันทีหยวนเอินเย่ฮุย จะยอมให้เธอถอยกลับในตอนนี้ได้อย่างไร ฐานของกระแสลมเริ่มหมุนรอบตัวเธอด้วยความเร็วเต็มที่ ขณะที่ร่างกายของหยวนเอินเย่ฮุย กลายเป็นกระแสวังวน แรงดูดอันทรงพลังดึงไปที่ซูเหมิงจูนจนเธอเซ จากนั้นร่างของลิงยักษ์ไททันก็หยุดเคลื่อนไหว ฐานทัพทั้งหมดมืดลงทันที พลังกดดันที่ไม่มีใครเทียบได้ พุ่งออกมาจากท้องฟ้า ร่างกายของหยวนเอินเย่ฮุยหายไปทันที ที่ความกดดันปรากฏขึ้นในเวลาเดียวกัน ทุกคนมองขึ้นไปบนท้องฟ้า ได้เห็นมือขนาดมหึมาที่น่าสะพรึงกลัวโผล่ออกมาและตบซูหมงจูนทันที มันเป็นทักษะวิญญาณลำดับที่ 9 ของลิงยักษ์ไททันมือยักษ์ครองสวรรค์ มันเป็นการโจมตีที่ทรงพลังที่สุดของหยวนเอินเย่ฮุย เป็นการโจมตีที่เธอไม่เคยใช้มาก่อน ในการต่อสู้ครั้งก่อนๆ ในขณะนี้มันเป็นมากกว่าแค่ซูเหมิงจูนที่ถูกปกคลุม ด้วยมือยักษ์ครองสวรรค์ในความเป็นจริง แม้แต่พรหมยุทธ์ปีศาจกูเฉินก็ถูกปกคลุมเช่นกัน ภายใต้การเสริมของชุดเกราะต่อสู้ระดับสีคำของเธอ รัศมีการโจมตีนั้นน่ากลัวอย่างแท้จริง รู้สึกราวกับว่าพื้นดินของฐานทัพทั้งหมดกำลังจะระเบิด มันเป็นการใช้พลังที่สมบูรณ์แบบทักษะแสงเทพดวงดาราของซูเซลหยานทำลายดาบของจักรพรรดิเทียนอู่เหมิงจูนด้วยกำลัง และดูดซับพรหมยุทธ์จักรพรรดิดาบ มันยังคงไม่จบลง ในช่วงเวลาถัดมาจู่ๆแสงดาวก็พุ่งออกมา จากร่างของซูเซลหยานในเวลาเดียวกัน การโจมตีของพรหมยุทธ์มังกรพยองซึ่งเกิดจากความลำบากใจของเขา ก็ปรากฏขึ้นกับเธอในขณะนี้ ด้วยเหตุผลบางอย่างที่ไม่ทราบสาเหตุ ทักษะวิญญาณรูปแบบมังกรที่ปล่อยออกมา โดยพรหมยุทธ์มังกรพยอง ซึ่งตกลงบนร่างของซูเซลหยานได้ย้อนกลับมาหาเขา มันเป็นทักษะวิญญาณที่สองของเธอที่เรียกว่า การสะท้อนแสงดาว ใบหน้าที่มีเสน่ห์ของซูเซลหยานกลับกลายเป็นแข้งเขิม เธอชี้ไม้เท้าแสงดาวในมือของเธอไปที่พรหมยุทธ์จักรพรรดิดาบหลงเทียนอู เพื่อกระแทกเข้าที่พรหมยุทธ์มังกรพยอง แม้ว่าราชทินานามพรหมยุทธ์ทั้งสองจะมาเตรียมพร้อมในครั้งนี้ดังนั้น พวกเขาจะไม่ทำซ้ำโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นกับหนานกงยี่ก่อนหน้านี้ พวกเขายังคงดิ้นรนในสถานการณ์ปัจจุบัน จิตใจของสามีและภรรยาเชื่อมโยงกัน ทันทีที่พวกเขาถูกนำออกจากสุญญากาศ พรหมยุทธ์จักรพรรดิดาบหลงเทียนอูรู้สึกว่าภรรยาของเขากำลังตกอยู่ในอันตรายดังนั้น เขาจึงรีบหันกลับมาเพื่อช่วยเธอ แม้ว่าแสงเทพดวงดาวราของซูเซลหยานจะทรงพลังแต่เธอก็ต้องหยุดพักหลังจากใช้งานแต่ละครั้งก่อนที่เธอจะระเบิดดาวดวงอื่นได้ดังนั้น เธอจึงไม่สามารถใช้แสงเทพดวงดาวราได้อย่างต่อเนื่อง เธอขึ้นชื่อว่าเป็นวิญญาจารย์ประเภทควบคุมอันดับหนึ่ง ไม่ใช่แค่เพราะเธอมีแสงเทพดวงดาวรา วงแหวนวิญญาณดวงที่ 6 ของเธอเปล่งประกาย หน้าจอแสงที่ส่องแสงระยิบระยับด้วยแสงดาวนับพัน ป้องกันการโจมตีจากพรหมยุทธ์ดาบจักรพรรดิและพรหมยุทธ์มังกรพยอง นอกจากนี้ยังทำให้การโจมตีความเร็วสูงของพรหมยุทธ์ดาบจักรพรรดิช้าลงหลงเทียนอูอยู่ในความตื่นตระหนก เขาใช้ทักษะวิญญาณที่ 8 ของเขาและไม่ละความพยายามในการแทงเธอด้วยดาบของเขา แต่ทว่าหน้าจอสว่างไสวไปมาครั้งหนึ่ง ก่อนที่มันจะป้องกันการโจมตีของเขาด้วยการบังคับ ซูเซลหยานใช้ทักษะวิญญาณที่ 6 ของเธอ มันเป็นการป้องกันที่สมบูรณ์แบบ เธอทำได้เพียง 3 วินาทีสั้นๆ แต่ 3 วินาทีก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้สิ่งต่างๆเกิดขึ้น มือข้างหนึ่งปกคลุมสวรรค์ลงมาจากท้องฟ้า โดยที่พรหมยุทธ์ดาบเทพเจ้าซูเหมิงจุน ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องทุ่มเทความพยายามทั้งหมดของเธอ เพื่อต่อต้านมัน พรหมยุทธ์ดาบจักรพรรดิทำได้เพียงแค่เฝ้าดูอย่างช่วยไม่ได้ เมื่อภรรยาที่รักของเขาถูกบดขยี้ด้วยการตบที่สั่นสะเทือนของมือใหญ่ เขาควรทำอย่างไร ไม่มีใครรู้ว่าต้องทำอะไรในขณะนี้ ไม่มีใครสามารถทำอะไรเพื่อหยุดมันไม่ให้เกิดขึ้น ประกายแสงริบหรี่เมื่อดาบเทพเจ้าที่อัญเชิญโดยซูเหมิงจุนแตกสลาย เธอถูกย้ายออกจากสนามรบเทพสงครามทันที การต่อสู้ของพรหมยุทธ์ดาบเทพเจ้าสิ้นสุดลงแล้ว พรหมยุทธ์มังกรผยอง และพรหมยุทธ์ดาบจักรพรรดิหันกลับมาพร้อมกันเมื่อมองไปที่ซูเซลหยาน แต่ทว่าซูเซลหยานดูไร้เดียงสา ภาพเงาลงมาจากท้องฟ้าเพื่อบังเธอ ดาบขนาดยักษ์ปรากฏขึ้นจากอากาศในมือของผู้ชายคนหนึ่ง ด้วยสายตาเยือกเย็นและกดขี่ข่มเหง มันคือดาบปีศาจซือหมาจินฉีที่มาถึงทันเวลาพอดี วงแหวนวิญญาณดวงที่สี่ของเธอเปล่งประกาย สายโซ่ที่สร้างจากแสงดาวเชื่อมโยงซือหมาจินฉีหยวนเอินเย่ฮุย ซึ่งกำลังลงมาจากท้องฟ้า พร้อมกับตัวซูเซียวหยานเธอใช้ ทักษะวิญญาณที่สี่นั่นคือโซ่แสงดาว การป้องกันของพวกเขาได้รับการพัฒนา ปากของพรหมยุทธ์กู่ฉินกว้างขึ้นด้วยความประหลาดใจ เขาไม่สามารถต้านทานความรู้สึกหดหู่ที่เกิดขึ้นจากหน้าอกของเขา การเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันของสถานการณ์ทำให้เขาสับสน ก่อนที่พวกเขาจะได้ทำอะไร สมาชิกคนหนึ่งของพวกเขาก็ถูกกำจัดไปแล้ว ในความเป็นจริงพวกเขาใช้พลังของพวกเขาไม่ถึง 30% ด้วยซ้ำ นอกจากนี้ยังควรกล่าวถึงว่ามีสี่คนต่อสู้กับสองคนจากทีมตรงข้าม ไม่ว่าในกรณีใด มีอีกคนหนึ่งเข้าร่วมทีมตรงข้ามในขณะนี้ มันเปลี่ยนจากการต่อสู้ 4 ต่อ 2 เป็น 3 ต่อ 3 สถานการณ์เปลี่ยนไปโดยไม่ต้องสงสัย ที่สำคัญกว่านั้น ทักษะการหลอมรวมวิญญาณยุทธการต่อสู้ที่ทรงพลังที่สุดของทีมของพวกเขาไม่ได้ผลโดยสิ้นเชิง มันเป็นสถานการณ์ที่โชคร้ายที่สุด มันพัฒนาเป็นสิ่งนี้ได้อย่างไรในเวลาอันสั้น ที่จริงแล้ว ทักษะการหลอมรวมวิญญาณยุทธการต่อสู้ของพวกเขาถูกทำลายอย่างรุนแรง โดยวิญญาจารย์ประเภทควบคุมของทีมตรงข้าม ความสามารถในการควบคุมของหญิงสาวนั้นทำให้แม้แต่พรหมยุทธ์กู่ฉินก็ยังประหลาดใจ ซูเซียวหยานยืนอยู่ด้านหลังดาบปีศาจซือหม่าจินฉี ด้วยรอยยิ้มหวานของเธอ ในความเป็นจริง ไม่มีใครรู้ว่ามือเล็กๆของเธอที่จับไม้เท้าแสงดาวนั้นเต็มไปด้วยเหงื่อ นี่เป็นการต่อสู้ครั้งแรกของเธอกับคู่ต่อสู้ที่ทรงพลังเช่นนี้ ยิ่งกว่านั้นเธอยังทำหน้าที่เป็นกำลังหลักของทีมในการควบคุมฉากทั้งหมด แม้ว่าเธอจะเคยเผชิญหน้ากับศัตรูที่น่าเกรงขามในอดีต แต่ถังโอเหรินก็ปรากฏตัวในช่วงเวลานั้น ทุกคนรู้สึกมั่นใจทุกครั้งที่ถังโอหลินอยู่ด้วย และพวกเขาต่างก็รู้หน้าที่ของตน ทุกอย่างถูกดำเนินการตามคำสั่งของเขา วันนี้เธอและหยวนเอินเย่ฮุยอยู่ตามลำพัง และพวกเขาเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ที่น่าเกรงขามสี่คน ที่มีความสามารถต่อสู้ในระดับพรหมยุทธ์ระดับสูงสุด แต่ทว่าเธอควบคุมสถานการณ์ได้อย่างเต็มที่ ทำให้ดูเหมือนง่าย เหมือนกินพายสับปะรด ในความเป็นจริง เธอกำลังใช้สมองอย่างหนักและไม่กล้าแสดงความกล้าหาญเกี่ยวกับเรื่องนี้ แม้แต่ชั่วครู่เดียว
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ